สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุกิจครุฑคง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ มอบนางอัญชาชูเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมรายงานสถานการณ์อุทกภัย และการช่วยเหลือประชาชน ผู้ใช้แรงงาน สถานประกอบการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงาน ในพื้นที่จังหวัดที่ประสบอุทกภัย จำนวน ยี่สิบสาม จังหวัด ผ่านระบบการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุรินทร์ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา แปดนาฬิกา ได้เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการระลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ เพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดิน ณ บริเวณลานหน้าเสาธง สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที นายสุกิจครุฑคง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมในงานแสดงมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และเข้าร่วมพิธีรับรางวัล การพัฒนาคุณภาพ การให้บริการเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ และ Facebook Live โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลระดับดี และเพลงเทพบดี ได้รับรางวัลประเภทกวีศิลป์ พร้อมเงินรางวัล สามพัน บาท วันที่ หนึ่ง ตุลาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางอัญชาชูเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ พระบรมสาทิสลักษณ์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี และสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี ผู้ร่วมงานประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆในจังหวัดสุรินทร์ ณ หอประชุมจังหวัดสุรินทร์กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน